สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้ทางเกม Creature of Sonaria ได้มีการอัปเดตกิจกรรม Disaster Event ประจำปี สองพันยี่สิบห้า เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับเพิ่มตัวละครใหม่เข้ามา หนึ่ง ตัวนะครับที่เป็นตัวแทนของภัยพิบัติแห่งสายฟ้านะครับซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวแทนของภัยพิบัติสายฟ้าตัวนี้กัน ว่าจะเป็น Creature ที่น่าสนใจนะครับและวิธีการในการได้รับเนี่ยมีวิธีการในการได้รับอย่างไรบ้าง เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเรามาดูไปพร้อมกันแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนด้วยนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากร้านไว้สักนิดนึงสำหรับใครที่สนใจ Creature หรือว่าจะเป็นเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมนะครับรวมไปถึงโทเค็นต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นะครับทางเราเนี่ยมี Creature มากกว่า สองร้อย สายพันธุ์แล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมรวมไปถึงโทเค็นต่างๆนะครับที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆสามารถเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากสนับสนุนเพจของเรานะก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆยังไงฝากร้านกันเอาไว้ด้วยนะครับโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรานะไปดูรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำกิจกรรม Disaster Event ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กันเลยดีกว่าครับในวันนี้ทางเกม Creature of Sonaria นะครับเขาก็ได้มีการอัปเดตใหม่นะเป็นการอัปเดตของกิจกรรม Disaster Event ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งได้มีการอัปเดต Creature ตัวใหม่นะที่เป็นตัวแทนของภัยพิบัติสายฟ้าเข้ามาด้วยซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่ากิจกรรม Disaster Event ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยนะครับจะเริ่มต้นขึ้นในวันนี้ และก็จะมีระยะเวลาอยู่ในเกมนะครับทั้งหมด สิบสี่ วันด้วยกันนะซึ่งจะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ยสอง week หรือว่า สอง สัปดาห์นะครับโดยในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตของกิจกรรม Disaster Event ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ใน week ที่ หนึ่ง ซึ่งในวันเสาร์หน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นใน week ที่ สอง นะซึ่งผมคิดว่าในวันเสาร์หน้าเนี่ยก็น่าจะมีเอ่อ Creature ที่เป็นตัวแทนของภัยพิบัติที่เพิ่มเข้ามาอีก หนึ่ง ตัวนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็ได้มีการเพิ่มตัวละครใหม่นะที่เป็นตัวละครของภัยพิบัติสายฟ้านะครับซึ่งชื่อของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับสายฟ้าหรือว่าภัยพิบัติฟ้าผ่าอีกด้วยนะซึ่งชื่อของมันเนี่ยมีชื่อว่า Thundrake นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อมันต้องออกเสียงว่า Thundrake อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันเอ่อออกเสียงค่อนข้างยากดังนั้นผมขอเอ่อออกเป็นไทยๆเลยแล้วกันนะครับเรียกว่า Thundrake แล้วกันนะครับซึ่งเจ้า Thundrake ตัวนี้เนี่ยเป็น Creature ที่เรานะครับสามารถได้รับได้จากการทำภารกิจหรือว่าซื้อมันนะครับจาก Event Shop โดยวิธีการแรกนะครับก็คือเราสามารถไปทำภารกิจได้ที่มุมขวาล่างตรงนี้นะครับเราก็จะเข้ามาที่หน้า Event Mission ใช่ไหมเราก็จะเจอกับภารกิจ The Thundering นะครับเป็นภารกิจที่จะมีเจ้า Thundrake เนี่ยเป็นของรางวัล ซึ่งในภารกิจนี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขทั้งหมดนะครับห้าเงื่อนไขด้วยกันซึ่งสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกแล้วกันนะครับเกี่ยวกับวิธีการทำภารกิจ ห้า ภารกิจของเจ้า Thundrake นี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้ก็กดติดตามนะเดี๋ยวเราจะไปลงคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆในช่วงประมาณเย็นๆแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นวิธีแรกนะก็คือเราสามารถมาทำภารกิจทั้ง ห้า ภารกิจนะครับของเจ้า Thundrake เพื่อ รับเจ้า Thundrake แบบฟรีๆตรงนี้ได้เลย ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นวิธีสำหรับคนใจร้อนละกันนะครับเพื่อนๆใครที่แบบขี้เกียจไปนั่งทำภารกิจเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาสั่งซื้อเจ้า Thundrake นะครับได้ที่ Event Shop ตรงนี้เลยนะครับก็สามารถซื้อแพ็ค Tempest Search ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมีเจ้า Thundrake อยู่ซึ่งราคามันค่อนข้างสูงนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยนะครับก็จะได้เจ้า Thundrake แล้วก็ Catalyst นะครับที่เป็นพลัชชี่แล้วก็พื้นผิว Thunderstorm นะครับแล้วก็สี Maelstrom รวมไปถึงเห็ดอีก เจ็ดพันห้าร้อย เห็ดแต่ต้องบอกตามตรงนะว่าราคามันสูงไปนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยใครที่แบบว่าขี้เกียจไปนั่งทำภารกิจนะแล้วก็ไม่อยากซื้อเจ้า Thundrake ในราคาที่ค่อนข้างสูงเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อเจ้า Thundrake นะครับได้ที่ร้านของเราได้เลยนะครับเพื่อนๆลิงก์จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับต้องบอกว่าเจ้า Thundrake เนี่ยราคาค่อนข้างถูกกันเลยทีเดียวนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเราไปดูกันที่ค่า status ของเจ้า Thundrake กันบ้างดีกว่านะสำหรับ status ของเจ้า Thundrake เนี่ยจะมีค่า เอช พี อยู่ที่ สามพันสองร้อย แต้ม damage ในการโจมตีนะครับอยู่ที่ สองร้อยสิบห้านะครับค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม นาที น้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อย ปอนด์ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหก แล้วก็ในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ซึ่งเจ้า Thundrake เนี่ยจะเป็น creature สาย semi-aquatic หรือว่าครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับแล้วก็จะเป็น creature ที่กินเนื้อเป็นอาหาร ส่วน tier หรือว่าระดับของเจ้า Thundrake เนี่ยจะจัดได้ว่าอยู่ใน tier สาม หรือว่าระดับ medium นั่นเองนะครับส่วนประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า Thundrake เนี่ยเขาบอกว่า Thundrake นะครับเป็นสัตว์ที่มีนิสัยนะครับฉลาดหลักแหลมมากๆเลย ซึ่งพวกมันเนี่ยนะครับมีนิสัยที่คล้ายคลึงกับสุนัขนะและก็สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและก็ในน้ำเลย ซึ่งพวกมันเนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างฝนฟ้าอากาศหรือว่าเมฆพายุขึ้นมาได้ด้วยนะครับและก็ยังสามารถที่จะควบคุมสายฟ้านะครับในการโจมตีใส่เหยื่อหรือว่าเป้าหมายของมันนะให้ทำให้ติดสถานะมึนงงได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆและทางเจ้า Thundrake เนี่ยยังเป็น creature ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมนะดังนั้นเนี่ยมันนะครับสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้รวดเร็วดุจสายฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมาของเจ้า Thundrake นะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้เขียนเอาไว้ ส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Thundrake นะครับเพื่อนๆมันจะมีความแตกต่างกันเอ่ออ๋อไม่มีความแตกต่างใดๆกันเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมียเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดเลยนะอ่ะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไม่แตกต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆจะมีความแตกต่างกันก็เพียงแค่เอ่อเพศเมียเนี่ยสามารถจะสร้างรังแล้วก็วางไข่ได้ส่วนเพศผู้เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างอาณาเขตของตนเองได้เลยครับประมาณนี้นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยนำเจ้า Thundrake นะครับเข้าไปเล่นในเกมกันเลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเรานะครับมาดูรายละเอียด gameplay แล้วก็ความสามารถต่างๆของเจ้า Thundrake นะครับว่าจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับและตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกับเจ้า Thundrake ในร่างวัยเด็กเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าในร่างวัยเด็กของเจ้า Thundrake อันนี้เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายคลึงกับสุนัขเอามากๆเลยนะไม่มีความแฟนตาซีหรือว่าการตกแต่งใดๆเพิ่มเติมขึ้นมาเลยนะจะมีเพียงแค่สีสันของเจ้า Thundrake นะครับที่มันแบบว่าค่อนข้างที่จะฉูดฉาดและก็สวยงามมากๆนะซึ่งเจ้า Thundrake ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยจะเป็น creature ที่มีค่า เอช พี นะครับอยู่ที่ สี่ ร้อยแปดสิบ แต้มเท่านั้นนะถือว่าค่อนข้างบอบบางเลยทีเดียวเพราะว่าด้วยความที่เป็น creature ที่อยู่ใน tier สามหรือว่าระดับ medium เท่านั้นนะครับทำให้ร่างกายของเจ้า Thundrake ในร่างวัยเด็กเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปราะบางและก็อ่อนแอไปสักนิดหนึ่งนะแต่ว่าก็จะถูกทดแทนมาด้วยความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับเพราะว่าด้วยความที่มีขนาดตัวที่ไม่ได้ใหญ่นะแล้วก็น้ำหนักตัวที่ค่อนข้างน้อยเนี่ยดังนั้นทำให้เจ้า Thundrake ในร่างวัยเด็กเนี่ยมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับและอีกทั้งยังมีความสามารถประเภท Active Ability ถึง สอง ความสามารถนะซึ่งทั้ง สอง ความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถที่ทำให้เจ้า Thundrake เนี่ยเอาชีวิตรอดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างความสามารถ Shock Area นะครับที่จะเป็นความสามารถที่หลังจากเรากดใช้แล้วเนี่ยเจ้า Thundrake มันจะทำการปล่อยกระแสไฟฟ้าออกไปบริเวณรอบๆตัวนะทำให้ศัตรูหรือว่าเหยื่อที่อยู่บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Thundrake เนี่ยนะครับมันติดสถานะช็อตหรือว่าติดสถานะมึนงงไปนะทำให้เจ้า Thundrake เนี่ยสามารถที่จะหลบหนีจากนักล่าหรือว่าช็อตใส่เหยื่อได้แบบสบายมากๆเลยนะครับส่วนอีกความสามารถหนึ่งก็เป็นความสามารถ Ambush เป็นความสามารถในการวิ่งเพื่อจู่โจมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในร่างวัยเด็กเจ้า Thundrake อาจจะใช้ความสามารถนี้ในการหลบหนีจากนักล่าซะมากกว่านะซึ่งเจ้า Thundrake เนี่ยนะครับข้อดีของมันเลยก็ด้วยความที่เป็น creature ประเภท semi aquatic หรือว่าครึ่งบกครึ่งน้ำนะทำให้เจ้า Thundrake เนี่ยสามารถที่จะอาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและก็ในน้ำทำให้แหล่งอาหารของมันเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับสามารถที่จะกินเนื้อได้ทั้งบนบกและก็ในน้ำเลยซึ่งอาหารหลักๆของเจ้า Thundrake ในร่างวัยเด็กเนี่ยก็คงจะเป็นเนื้อตามธรรมชาตินะเพราะว่าด้วยความที่มีร่างกายนะอ่อนแอเนี่ยทำให้เจ้า Thundrake ในร่างวัยเด็กเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะกับการล่าเหยื่อในร่างวัยเด็กสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยผมแนะนำเลยนะว่าในร่างวัยเด็กของเจ้า Thundrake เนี่ยอาจจะต้องกินเนื้อตามธรรมชาติเป็นอาหารไปซะก่อนซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าแหล่งอาหารมันมีค่อนข้างที่จะหลากหลายเราเนี่ยสามารถที่จะเลือกเนื้อได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำเลยแต่ว่าถ้าเอาแบบปลอดภัยสักนิดหนึ่งเนี่ยก็แนะนำให้ลงไปกินใต้น้ำเนี่ยนะครับจะปลอดภัยมากกว่านะครับซึ่งจากที่ผมได้ลองเล่นมานะครับเจ้า Thundrake ในร่างวัยเด็กเนี่ยก็ถือว่าเป็น creature ที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็เอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีนะเพราะว่าด้วยความที่มีขนาดตัวเล็กนะครับเพื่อนๆแล้วก็อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกทั้งในน้ำเนี่ยทำให้มีนักล่าที่จะมาเอ่อล่าเจ้า Thundrake ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆต่อให้เราแบบตกเป็นเอ่อเป็นเป้าเนี่ยนะครับนักล่าตัวนั้นเนี่ยก็เอ่อโจมตีเราได้ค่อนข้างยากนะเพราะว่าด้วยความที่เรามีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมนะแล้วก็ยังสามารถหลบหนีลงน้ำได้อีกด้วยนะเพื่อนๆทางนั้นเนี่ยทำให้นักล่าต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อล่าเจ้า Thundrake ได้ค่อนข้างยากเลยดังนั้นนะครับใครที่เป็นเพื่อนๆผู้เล่นใหม่เนี่ยผมก็มองว่าเจ้า Thundrake เนี่ยก็สามารถเล่นได้อย่างค่อนข้างง่ายดายกันเลยทีเดียวนะครับอ้อและยังไม่พอนะเจ้า Thundrake เนี่ยยังสามารถที่จะลอยตัวอยู่บนอากาศได้เป็นระยะเวลาสั้นๆอีกด้วยนะครับเพราะว่าด้วยความที่มีความสามารถ soft landing เนี่ยทำให้เจ้า Thundrake เนี่ยสามารถที่จะลอยตัวอยู่บนอากาศได้เป็นระยะเวลาช่วงหนึ่งคล้ายกับ creature ที่สามารถร่อนไปในอากาศได้เลยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ละกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูเจ้า Thundrake ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับว่าในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยมันจะแตกต่างจากในร่างวัยเด็กแค่ไหนนะครับและก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นสักแค่ไหนรวมไปถึงความสามารถต่างๆของเจ้า Thundrake ในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยมันจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็เป็น Thundrake ในร่างตัวเต็มวัยนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยไม่ค่อยเหมือนกับสุนัขหรือว่าหมาสักเท่าไหร่แล้วเพราะว่ามีแผงคอขึ้นมานะครับมีสายฟ้ารอบๆตัวอีกด้วยถือว่าค่อนข้างเท่มากๆเลยและที่สำคัญนะครับขนาดตัวของเจ้า Thundrake ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยขนาดตัวเนี่ยใหญ่โตขึ้นมากๆเลยนะทำให้เจ้า Thundrake เนี่ยมันดูน่าเกรงขามแล้วก็ดูดุร้ายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังคงมีความคล้ายคลึงกับสุนัขอยู่เล็กน้อยนะครับเพื่อนๆถึงแม้ว่าจะมีแผงคอขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ตามนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอลังการมากๆเลยนะแล้วก็ค่อนข้างผิดหูผิดตาจากในร่างวัยเด็กไปเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Thundrake ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยจะมีค่า เอช พี อยู่ที่ สามพันสองร้อย แต้มนะขึ้นมาเยอะมากๆเลยจากในร่างวัยเด็กเนี่ยมีแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เท่านั้นแต่ว่าโตมานะครับมี สามพันสองร้อย แต้มเลยถือว่าอึดพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้า Thundrake เนี่ยยังถือว่าเป็น creature ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยถึงแม้ว่าขนาดตัวจะใหญ่โตขึ้นก็ตามนะครับเพื่อนๆแต่ว่าด้วยความที่มีน้ำหนักตัวน้อยเนี่ยแล้วก็มีขนาดตัวที่ไม่ได้ใหญ่โตเวอร์วังมากนะครับทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้า Thundrake ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยยังถือว่าอยู่ในระดับหรือว่าเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะซึ่งในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยเจ้า Thundrake นะครับจะมี damage ในการโจมตีอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า แต้มเต็มๆเลยนะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเจ้า Thundrake เนี่ยครับล่าเหยื่อที่มีขนาดตัวเล็กกว่าหรือว่าอ่อนแอกว่าเนี่ยเจ้า Thundrake เนี่ยสามารถที่จะกัดเพื่อสร้างความเสียหายให้กับเหยื่อตัวนั้นๆได้สูงสุดถึง สี่ร้อยสามสิบ แต้มเลยถือว่าเป็น creature ที่มี damage จัดจ้านพอสมควรเลยนะครับและก็ยังมีความเร็วในการกัดที่ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมอีกด้วยนะทำให้เจ้า Thundrake เนี่ยสามารถที่จะปลิดชีพเหยื่อหรือว่าล่าเหยื่อได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับและยังไม่พอนะเจ้า Thundrake เนี่ยยังมีความสามารถประเภท Active Ability ถึง สี่ ความสามารถเลย และก็ยังมีความสามารถประเภท Passive Ability หรือว่าความสามารถติดตัวที่ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นความสามารถในการโจมตีเหยื่ออีกด้วยนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็น creature ที่มีทักษะในการล่าที่ยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันที่ความสามารถของเจ้า Thundrake กันบ้างดีกว่านะว่าเจ้าหมาสายฟ้าตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากความสามารถประเภท Passive Effect ก่อนละกันนะครับโดยความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Power Charge ซึ่งในขณะที่เจ้า Thundrake กำลังวิ่งอยู่แบบนี้เนี่ยมันจะมีหลอดชาร์จขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆความสามารถที่ สอง คือความสามารถ First Strike นะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าในขณะที่เจ้า Thundrake เนี่ยนะครับโจมตีใส่ศัตรูครั้งแรกเนี่ย ศัตรูตัวนั้นเนี่ยครับจะโดน damage เพิ่มเติมจาก damage พื้นฐานของเจ้า Thundrake เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะหมายความว่าจาก damage สองหนึ่งห้าเนี่ยนะครับมันจะบวกเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เจ้า Thundrake เนี่ยกัดใส่ศัตรูนะครับแบบนี้ปุ๊บอ่ะเห็นไหม damage เป็น สองเจ็ดแปด นะครับเพื่อนๆหมายความว่า damage มันเพิ่มขึ้นอีกอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะแต่ว่ามันจะมีผลจากการโจมตีครั้งแรกเท่านั้นนะครับความสามารถที่ สาม คือความสามารถ Bleed Attack นะหรือว่าความสามารถโจมตีเพื่อสร้างบาดแผลให้กับศัตรูเนี่ยอยู่ที่ สอง แต้ม แล้วก็ความสามารถที่สามนะครับเป็นความสามารถ Soft Landing นะครับความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Thundrake เนี่ยสามารถที่จะลอยตัวอยู่บนอากาศเป็นระยะเวลาสั้นๆได้นะครับแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมขึ้นไปตรงที่สูงก่อนละกันนะครับแล้วก็จะกระโดดลงมา แต่ว่าต้องบอกว่าความสามารถนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับความสามารถ glider นะที่จะแบบว่าใช้ปีกร่อนไปในอากาศ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นความสามารถในการลอยตัวอยู่บนอากาศเฉยๆนะครับเพื่อนๆแบบนี้ อ่ะเห็นไหม ซึ่งเจ้า Thundrake เนี่ยมันจะตกลงสู่พื้นช้าลงกว่าปกตินะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะว่าด้วยความที่นั่นแหละนะครับเพื่อนๆมันมีน้ำหนักตัวค่อนข้างน้อยแล้วก็เป็นเหมือนกับเทพสายฟ้าอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้มันเนี่ยสามารถลอยตัวอยู่บนอากาศได้เป็นระยะเวลาสั้นๆประมาณนี้นะครับส่วนความสามารถถัดมาเป็นความสามารถ defensive burn อยู่ที่ หนึ่ง แต้มนะซึ่งหากว่ามีศัตรูมากัดใส่เจ้า Thundrake เนี่ยศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติดสถานะ burn เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง แต้มนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นความสามารถ Strength in Number ความสามารถนี้เนี่ยอธิบายได้ง่ายๆเลยก็คือถ้าหากว่าเล่นเจ้า Thundrake เนี่ยกันเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นปาร์ตี้นะครับเจ้า Thundrake เนี่ยมันจะได้รับ buff นะครับในการฟื้นฟูค่า เอช พี แล้วก็ฟื้นฟูค่า Stamina ที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นหรือพูดง่ายๆคือยิ่งเล่นกันเป็นกลุ่มเนี่ยนะครับเจ้า Thundrake มันจะยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นความสามารถ Channeling นะครับความสามารถนี้เนี่ยหากว่าเจ้า Thundrake นะครับมีค่า เอช พี ที่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับเจ้า Thundrake เนี่ยมันจะทำการปล่อยกระแสไฟฟ้าออกจากร่างกายของมันโดยอัตโนมัติ ซึ่งหากว่ามีศัตรูตัวไหนก็แล้วแต่นะครับมากัดใส่เจ้า Thundrake เนี่ยศัตรูตัวนั้นเนี่ยจะติดสถานะช็อกแล้วก็ confusion นะครับหรือพูดง่ายๆคือติดสถานะมึนงงจากร่างกายของเจ้า Thundrake นะครับก็คือเจ้า Thundrake เนี่ยมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกจากตัวมันในขณะที่มันเนี่ยมีค่า เอช พี ที่ต่ำกว่าครึ่งนะครับแต่ความสามารถนี้เนี่ยจะมีผลกับ creature ที่มีค่าอายุมากกว่า หกสิบหก แต้มเท่านั้นนะแล้วก็ถัดมานะครับเป็นความสามารถ Agile Swimmer หรือว่าความสามารถที่จะทำให้เจ้า Thundrake เนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่หรือว่าเก่งขึ้นในขณะที่มันเนี่ยอาศัยอยู่ใต้น้ำได้นะครับซึ่งความสามารถนี้มันจะทำงานขึ้นมาก็ต่อเมื่อเจ้า Thundrake นะเคลื่อนที่อยู่ใต้น้ำหรือว่าอาศัยอยู่ใต้น้ำแบบนี้นะครับซึ่งในขณะที่เจ้า Thundrake อาศัยอยู่ใต้น้ำนะครับมันจะได้รับ buff ค่าออกซิเจนเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Stamina Regen หรือว่าค่าฟื้นฟูค่า Stamina เนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค่า Stamina ของเจ้า Thundrake เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกันถัดมานะครับเป็นความสามารถในการเพิ่มความเร็วในการว่ายน้ำอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วในการลอยน้ำอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆประมาณนี้โอ้ตอนนี้เราโดนกัดมาแฮะโอเคโอ้โหพุ่งทีเดียวแบบไกลมากๆเลยนะฮะ เฮ้ยเขายังตามเราอุ้ยแต่เขาเร็วกว่าแฮะ เราปล่อยช็อคไปก่อน โอเครอดอยู่ฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับความสามารถ Giant Swimmer แล้วก็ถัดมาเป็นความสามารถ Block Frostbite อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าต้านทานสถานะหนาวเย็นนั่นเอง ถัดมาเป็นความสามารถ Block Bleed หรือว่าต้านทานสถานะ Bleed สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความสามารถ Serrated Teeth นะครับ Block Poison อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Burn Attack หรือว่าโจมตีเพื่อสร้างสถานะเผาไหม้ให้กับศัตรูเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง แต้ม ส่วนความสามารถประเภท Active Ability นะครับมีทั้งหมดเนี่ยห้าความสามารถด้วยกันโอ้หกความสามารถเลยนะครับความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Dart หรือว่าความสามารถพุ่งตัวใต้น้ำความสามารถที่ สอง คือความสามารถ Ambush หรือว่าความสามารถในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วแบบนี้นะครับอ่ะความสามารถที่ สาม เป็นความสามารถ Change Weather อันนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของเจ้า Thundrake เลยนะครับคือเจ้า Thundrake เนี่ยสามารถที่จะควบคุมสภาพอากาศได้ ซึ่งหากว่าเราทำการกดใช้ความสามารถ Change Weather ตรงนี้เนี่ยสภาพอากาศหรือว่าฤดูในโซนาเรียเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนไปเลยอ่ะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเป็นอ่าฤดูหรือว่า Clear Sky ตรงนี้ใช่ไหมซึ่งถ้าหากว่าเรากดใช้ความสามารถ Change Weather เนี่ยปุ๊บเห็นไหมมันจะเป็นหิมะตกเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งผมต้องบอกว่าฤดูหรือว่าภัยพิบัติตรงนี้เนี่ยอ้อมันเป็นการเปลี่ยนฤดูแล้วก็เอ่ออาจจะมีการเกิดภัยพิบัติด้วยก็ได้นะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยผมต้องบอกว่ามันเป็นการสุ่มนะครับซึ่ง skill นี้เนี่ยมีระยะเวลาในการ cooldown อยู่ที่ หกร้อย วินาที หรือว่าประมาณ สิบ นาทีด้วยกันนะครับซึ่งก็เป็นความสามารถที่ทำให้เจ้า Thundrake เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้เลยนะถือว่าเป็นความสามารถที่มี Impact มากๆเลย อย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยผมกดเป็น snow ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็น sunny แล้วหมายความว่ามีคนกดใช้ความสามารถ Change Weather ด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็ความสามารถถัดมาเป็นความสามารถ jump หรือว่าความสามารถในการกระโดดนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นความสามารถ Storm Breath นะเป็นลมหายใจแห่งพายุแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็สุดท้ายเป็นความสามารถ Shock Area หรือว่าความสามารถในการปล่อยกระแสไฟฟ้าออกไปบริเวณรอบๆตัวแบบนี้อ่ะเขากลับมาพอดีเลยเราเอาซะหน่อยเลยแล้วกันอ่ะแก้มือแล้วกันนะครับ ไม่รู้สู้ได้เปล่า สู้ได้ผมคิดว่าสู้ได้นะเราติด Dazzling Flash โอเคแล้วก็ติด Poison ด้วย เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย ไปไหนละ อืมเขาหนีไปแล้วฮะไม่เป็นไรฮะโอเคนะครับความสามารถสุดท้ายก็คือ Shock Area นะที่เราใช้ไปเมื่อกี้นี้นะครับเพื่อนๆก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะช็อคแล้วก็ติดสถานะ Confuse นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างมี Impact ต่อการต่อสู้ของเจ้า Thundrake อยู่เหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับความสามารถทั้งหมดของเจ้า Thundrake หรือว่าเจ้าหมาสายฟ้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆถือว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างเก่งอยู่พอสมควรเลยนะฮะอ่ะอย่าเพิ่งจบคลิปอย่าเพิ่งจบคลิป เราแก้แค้นหน่อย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 ละกันนะฮะโอ้โหข้อหากัดเราไว้โอเคประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับความสามารถทั้งหมดฮะและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Thundrake หรือว่าเจ้าหมาสายฟ้าตัวนี้นะครับจัดได้ว่าเป็น creature ที่มีทักษะในการล่าที่ยอดเยี่ยมเอามากๆเลยนะถึงแม้ว่าจะมี tier ที่ไม่ได้สูงก็ตามนะครับรู้สึกว่าช่วงหลังๆมานี้เนี่ยทางเกม Creature of Sonaria เขาจะเน้นการอัปเดต creature ประเภทนักล่าที่แบบว่าไม่ได้มี tier สูงมากแต่ว่ามีทักษะเในการล่าที่ยอดเยี่ยมเข้ามาเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับซึ่งเจ้า Thundrake เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะจัดได้ว่าเป็น creature ที่มี damage ที่ค่อนข้างจัดจ้านเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งการโจมตีครั้งแรกของเจ้า Thundrake เนี่ยมันจะรุนแรงมากๆเลยนะถ้าหากว่าเราเนี่ยล่าเหยื่อที่มีขนาดตัวเล็กกว่าเนี่ยนะครับมันจะยิ่งรุนแรงเข้าไปใหญ่เลยและก็เจ้า Thundrake เนี่ยยังเป็น creature ที่สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำนะเรียกได้ว่าสามารถที่จะเลือกเหยื่อได้หลากหลายมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่แบบว่ากำลังมองหา creature ประเภทนักล่าที่มีทักษะในการล่าที่ยอดเยี่ยมนะและก็สามารถเล่นได้ค่อนข้างง่ายเนี่ยผมคิดว่าเจ้า Thundrake เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของเพื่อนๆอย่างแน่นอนหรือว่าใครที่เป็นเพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะครับอาจจะมองหา creature ที่แบบว่าเล่นได้ค่อนข้างง่ายเนี่ยเจ้า Thundrake เนี่ยผมก็มองว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างตอบโจทย์กับผู้เล่นใหม่อยู่พอสมควรเลยและไฮไลท์เลยนะของเจ้า Thundrake เนี่ยมันยังเป็น creature ที่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้อีกด้วยนะครับเราสามารถที่จะใช้เจ้า Thundrake เนี่ยในการทำ mission หรือว่าภารกิจต่างๆนะที่มักจะอัปเดตเข้ามาซึ่งเราสามารถที่จะสังเกตได้อยู่บ่อยๆเลยนะ Creature of Sonaria เนี่ยเขาชอบอัปเดตภารกิจที่แบบให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดในภัยพิบัติอันนู้นหรือว่าเอาชีวิตรอดในฤดูนู้นนี้นั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆเราก็มักจะพบเห็นได้บ่อยๆนะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเจ้า Thundrake เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำภารกิจเหล่านั้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นพอสมควรเลยเพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ทางเกมเนี่ยเขาสับเปลี่ยนฤดูไปเรื่อยๆนะเราเนี่ยสามารถที่จะกดใช้ความสามารถ Change Weather ของเจ้า Thundrake ในการเปลี่ยนฤดูได้ในทันทีเลยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำภารกิจเหล่านั้นเนี่ยได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วยจัดได้ว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างมีประโยชน์หลากหลายด้านเลยนะครับสามารถที่จะเล่นได้หลายด้านมากๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นชิลๆนะครับหรือว่าจะเล่นเป็นแบบว่า roleplay เป็นนักฆ่าอะไรประมาณนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงใช้ในการทำภารกิจต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้เพราะว่าด้วยความที่เจ้า Thundrake เนี่ยมันมีความสามารถ change weather นะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศต่างๆได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้และการสำหรับ creature ตัวนี้นะครับเจ้าหมาสายฟ้า Thundrake นะจัดได้ว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างน่าเล่นและก็น่าสะสมอีกตัวหนึ่งเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับว่ากิจกรรม Disaster Event ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยเขาจะมีระยะเวลาอยู่ในเกมเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้นดังนั้นเนี่ยหมายความว่าเราจะมีเวลาในการทำภารกิจเพื่อรับเจ้า Thundrake ได้เพียงแค่ สิบสี่ วันเท่านั้นนะครับเพื่อนๆดังนั้นใครที่แบบว่ามีเวลาจำกัดหรือว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะต้องรีบมาทำภารกิจกันสักนิดหนึ่งนะหรือว่าหาเวลามาทำกันสักนิดหนึ่งเพราะว่ามีเวลาไม่เยอะนะครับสำหรับการทำภารกิจในกิจกรรม Disaster Event ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้และก็ Creature ตัวใหม่ในสัปดาห์หน้าเนี่ยยิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราจะมีเวลาเพียงแค่ เจ็ด วันในการทำภารกิจเพื่อรับเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์หน้านะเรียกได้ว่ากิจกรรม Disaster Event เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่มีระยะเวลาที่ค่อนข้างสั้นเป็นระดับต้นๆของเกม Creature of Sonaria เลยนะครับดังนั้นใครที่มีเวลาจำกัดหรือว่าอาจจะไม่ค่อยว่างเนี่ยก็อาจจะต้องรีบหาเวลามาทำภารกิจของเจ้า Thundrake หรือว่ากิจกรรม Disaster Event ในปี สองพัน พันยี่สิบห้า นี้สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆใครที่ลองเล่นเจ้า Thundrake มาแล้ว หรือว่าดูแล้วนะครับมีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับเจ้า Thundrake เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับหากชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ช่วงเย็นอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสวัสดีครับ